สวัสดีครับ สวัสดี สมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรัน พนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เพื่อนสมาชิกที่เข้ามาติดตามและชมและฟังทางช่องรัน พนมไพรนะครับ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกเลยนะครับ เข้าอีกแล้วครับสายด่วนฝั่งโขงครับสองวันติดรอบนั้นก็สามวันติดนะครับ รอบนี้ก็สองวันติดอีกแล้วนะครับ เข้าเต็มๆอีกแล้วนะครับ น้อยท่านนะครับที่จะให้ตัวเลขที่ออกไปแล้วแล้วเอามาให้เพื่อนสมาชิกลงนะครับ เพราะว่า บางทีก็คิดว่าตัวเลขที่ออกไปแล้วก็คงไม่กล้าเอามาให้เพื่อนสมาชิกครับ อันนี้เราทำมันทำ ทำสูตรออกมาตัวไหนก็ลงให้เลยนะครับ ก็โชคดีกันไปนะครับนี่ครับ สองหก ตรงตรงอีกแล้วนะครับสองหกหกสองนะครับ อ่าขอเสียงหน่อยครับขอเสียงสมาชิกที่โชคดีได้สองหกหกสองสายด่วนฝั่งโขงอีกนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับวันศุกร์ก็เจอเจอกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่ห้าวันลอยกระทงก็ ขอทุกท่าน มีความสุขในวันลอยกระทงนะครับ แล้วก็ ยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่โชคดีได้แนวทางสายด่วนของโขงจากอาจารย์รัน พนมไพรสองหกหกสองอีกแล้วนะครับ ก็เสียดายอยู่นะครับ ถ้าผมให้เป็นหกสองสองเก้านะครับก็สี่ตัวแตกเลยนะครับก็เสียดายอยู่นะครับผมให้เป็นสองหก หกสองสองห้านะครับ เสียดายมากเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังเรายังได้สองหกหกสอง ตัวเน้นตรงๆนะครับ ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกเกือบสี่ตัวแตกนะครับรอบนี้รอบก่อนเกือบสามตัวแตกนะครับรอบนี้เกือบสี่ตัวแตกนะครับรอบหน้าก็ขอให้สี่ตัวแตกแล้วก็สามตัวแตกเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรัน พนมไพรนะครับวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกอีกนะครับโชคดีกันอีกแล้วนะครับเข้า หกสองสองหกตัวเน้นตรงๆก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ใครโชคดีบ้างขอเสียงหน่อยครับสำหรับวันนี้ก็ขอมีความสุขในวันลอยกระทงนะครับสวัสดีครับ